นั่งลงเดี๋ยวให้มามีดูก่อนว่ามันมีรสไหนมั่ง รีวิวก่อนสิจะกินก่อนได้ไง เนี่ยประจำสัปดาห์นะอย่าตีกันสิได้กินทุกคนลูกไม่เอา ไม่เคยตีกันนะ นั่งด้วยกันเดี๋ยวมามีจะดูให้ว่ามันมีรสอะไรบ้างมามีจะบอกเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมเขาจะรู้ได้ไง เพื่อนเพื่อนก็อยากจะรู้ว่ามันมีรสอะไรบ้างเนาะ มีรสอะไรบ้างเนาะไอ้เจ็บมันร้อนอย่า ถ้าซื้อขนมมาไม่ได้นะตีกันเลยนะ ปกติไม่เคยตีกันนะ อยู่ด้วยกันหลายเป็นฝูงเลยนี่มันดู นี่ดูสิมันมีสีอะไรบ้างเอ่ยไอ้สีฟ้ากลิ่นอะไรเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมก่อน อันนี้รสอะไรนี่รสทูน่าว้าว รสทูน่าด้วย นี่และสีเหลืองรสอะไรเอ่ย อันนี้อะไร chicken โอ้ไก่รสไก่กับชีส โอ้ น่าอร่อยจังเลยและอันนี้สีอะไรโอ้อันนี้ทูน่ามันทูน่ากับไก่โอ้มันไม่ต่างกันออกไปนะพี่น้องมันก็จะสลับกันมันก็จะสลับกันว่าอันนั่นกับอันนี้อันนี้กับไอ้นั่น และไอ้นี่กับอะไรเนี่ย แซลมอนทูน่ากับแซลมอนโอ้ นี่แหละนี่รสอะไรเนาะนี่ เห็นไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว อันนี้มันรสอะไรเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ ไม่ทำกันเลย เด็กน้อยวันนี้มันก็ดู นี่คือขนมแมวนะคะไออาหารอ่อนขนมแมวนะพี่น้องสำหรับอันนี้เราจะให้สำหรับแมวป่วยก็ได้นะพี่น้องสำหรับแมวอายุเยอะทูน่าตัวนี้ว้าว chicken กับทูน่า นี่ ขนมเด็กน้อยพวกนี้ก็หลายตังเติบอยู่นะพี่น้องหลายดอลลาร์อยู่อันนี้ก็ซื้อมา2 กล่อง อันนี้2 กล่องกี่ห่อ10 ห่อว้าวอันนี้ก็10 ห่ออันนี้เท่าไหร่อันนี้50มั้งนี่อันละ50 100กว่าน่ะนะ ใช่ไหมว้าว บ่ถึงอาทิตย์ดอกพี่น้องเพราะมันหลายตัวแล้วก็วันหนึ่งก็แกะตลอดเวลานะเดี๋ยวแม่อีกแล้วจับแขนจับขาเรานะอยากกินน่ะ คือเด็กหน่อยเนี่ยพี่น้องเหมือนเด็กนั่นแหละ แล้วพ่อเขาก็ขยันซื้อมาให้นะ ไม่ใช่น้อยๆนะ20-30 ดอลลาร์ก็เกือบ100นั่นแหละเกือบ100 ดอลลาร์นะนี่ทั้งหมดนี่ เขาก็ซื้อมาทุกอาทิตย์นะเอาของกินเล่นให้แมวเขาสุขสนานนันทนาการให้ลูกเขาเนี่ย อันนี้ อ่ะใครเอาลองให้ท่านผู้ชมดูสิเอา อ้าวแม่แกะไม่ออกเลยนะเอา เดี๋ยว แม่ปากกัด <laughs> มันมีมือถือได้นี่ มา อ่ะใครจะมาเป็นตัวทดลองให้แม่ที่นี่ ใครเป็นพรีเซนเตอร์อ้าวก็บ่ออกอีกแล้วล่ะฮะ หาแหลกหลาก อันเนี้ย โอ้ย อ่ะ น้อยๆ ก็อยากกินนำเขา เอาลูกอ่ะ มึงให้น้องก่อนกิน ให้ลูกกิน ให้น้องกินก่อนเนี่ย ย่อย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  โอ้ย ย่อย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  โอ้ย ย่อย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  โอ้ย ย่อยจังเลย โอ้ย ย่อยจังเลย ให้หนูเลีย อ่ะ หนูเลียมั่ง อ่ะ หนูก็อยากเลีย อ่ะ หนูอ่ะ ให้น้องเลียก่อน โอ้ย จักหัวไผเป็นหัวไผ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ทีละคน ทีละคนลูกอ่ะ อ่ะ นั่งนั่นน่ะ อ่ะ เลียบ่ทันไอ้นางนี่ เอา อ่ะ แบมโบ ให้แบมโบกินด้วย ทางนั้นหยุมกันแล้วนะ แม่ก็มีสองมือเว้ย ก็ป้อนไม่ทันใจนะอ่ะ อ่ะ มือเดียว มือเดียวบีบให้ เอากลุ่มนี้มั่งทีนี้ เอากลุ่มนี้มั่ง เอา อ่ะ กลุ่มนี้ อ่ะ อ่ะ คนนั้น อ่ะ จีจี เอาสามหัวมุดใส่กันเนี่ย เอาสามหัว เอา ไอ้ตัวน้อย อ่ะ ไอ้ตัวน้อย ตัวน้อยก็อยากกินเหมือนกันนั่น เอา <laughs> แมวกัดมือ อิ๋ว เอ๊ะ ถ้าเลือดบ่ออกอะ บู คู่เลยเนี่ย มาให้น้องก่อน ให้น้องก่อนนะ มึงให้ลูกให้น้องก่อนเนี่ย เอาลูก เอา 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 แบมโบเนี่ย อ่ะ มาบ้าง เดี๋ยวให้มามีให้ทูฟูก่อน อ่ะ ทูฟู แม่กับลูกนะ แบมโบเนี่ยกินบ่อย ธรรมดาใครอยู่ใกล้แม่ก็ได้กินบ่อย ใครไปใครก็ได้กิน ก็เหมือนกับเด็กนักเรียนใครอยู่ใกล้ครูใกล้ชิดครูบีบนวดก็ได้คะแนนดีนะอะ สมัยเด็กน้อยเด้พี่น้อง ข่อยนี่เป็นมือนวดเด้ข่อย เป็นอย่างนั้นอีหลีสมัยโบราณ อ่ะ อีนี่มานวดให้ครูซิว่าซั่น โอ้ เฒ่าห่า เฒ่าหาคูณ <laughs> เพิ่นอยากกินหยังเพิ่นก็ให้เด็กน้อยไปหามาเด้พี่น้อง ต้มไก่ต้มกา หรือว่าไอ้บักพริกขาม บักนาว บักหยัง บักฮุ่ง มันเฮือนผู้ใดมีเนาะ สูเอามาให้ครูแหน่ เพิ่นว่า เออ สมัยตะกี้เนาะ มา มา เดี๋ยวมามีให้ เดี๋ยวสิ บีบก่อนลูก บีบก่อน โอ้ยเนาะ ก็มาคุ้มกินอยู่มือแม่จนว่า อย่ากัดสีเล็บแม่เด้อ <laughs> มันแสบหลาย เลียฮอดสีเล็บเพิ่นบอก ให้แกะ แกะ แกะ แกะก่อนลูก แกะก่อน เอาน้องมาแล้ว เอาแม่จะให้น้อง เอ้า เอาให้น้องก่อน สงสารน้องลูก เอาเบิ่งนี่ เบิ่งมือก็มีแต่แผลพี่น้อง เบิ่งมือข่อยพุ้นน่ะ มีแต่รอยหมา เออ รอยแมวกัด แมวข่วน เบิ่งเนี่ย ให้น้องกินด้วยเนี่ย โอ้ ไม่ให้กินเลย นั่น เห็นไหม น้องอยากกินนะลูก ให้น้องกินก่อน อ้าว บู๊ย ด่าฮอดแม่บัดนี้ เอา ตาหน่ายคัก